สวัสดีครับพ่อตอนนี้
ถ้าถ้าเป็นก้อนใหญ่เราสิซีลก่อนซีลคือ
อ๋อ อ๋อ ซีลเพื่อหยังเพื่อเพื่อหยังครับพ่อ
เวลาเพื่อบ่ให้มันมีความชื้น
อ๋อ
มันก็สิอยู่อยู่ได้โดน
อันนี้เป็นเป็นสบู่ อันนี้นี่อยู่ได้โดนปานใดครับ
คือสมุนไพรมันสิอยู่ได้สองปี
สองปีนะครับเนาะอ๋อสองปี
สองปีมันก็สิคงคงสภาพ
ครับ ครับ อันนี้ซีลคือเราพับให้อากาศมันบ่เข้าบ่ครับหรือจั่งใดครับ
ครับ ครับ บ่ให้อากาศเข้าแล้วก็
ครับ ครับ
บ่เอ่อมันสิเก็บ
ครับ
เก็บสบู่เราได้โดน
ครับ
กันความชื้นกัน
อืม อืม
หลายๆอย่างครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการหลังซีลหลังจากหลังจากเพิ่นห่อใส่จั่งซี้นะครับเนาะ
ซีลครับขั้นตอนในการซีล ครับ
เพิ่นห่อใส่จั่งซี้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้ก็คือกันขั้นตอนซีลใส่สบู่คืออันนี้เขาสิใส่
ซีลแล้วนะครับ ครับ
ใส่อันเลย
ครับ ครับ นี่ซีลจั่งซี้
ใส่ซองเลยแล้วเราก็ซีลโดย
ซองอ๋อ ซีล ซีลนี่มันเป็นใช้ความร้อนบ่ครับ
ครับใส่ความร้อนเป็นตัวตัวตัวปิด
อ๋อ ต้องปิดจั่งซี้นะครับ อ่า ครับ นี่ก็
ปิดก้อนสบู่
ตอนนี้พี่น้องเพิ่นกำลังอันนี้ครับ ซีล กำลังซีลนะครับเด้อ สีเขียวนี่สีเขียวจากหยังครับ
บัวบก
บัวบกเนาะ
บัวบก
บัวบก อันนี้สีเหลือง สีเหลืองจากขมิ้น
จาก
จากขมิ้นนะ
จากรังไหม
รังไหมโอ
จากรังไหม้
นี่ครับ นี่ครับมันสิแพ็กแพ็กแกะออกมาจากบล็อก นี่ครับ แล้วเพิ่นก็สิมาซีลใส่จั่งซี้ครับ นี่ครับ อันนี้แผนกซีล แผนกซีลทั้งมวลก็บ่ในหัวแล้ว
นี่แต่
มันไหนวะเนี่ย โอ้ยมือเป็นตาเลย
นี่ครับพี่น้องเด้อ
อืม
สีเหลืองนี่คือสีเหลืองจากรังไหมนะครับแม่นบ่ครับสีสีเหลืองจากรังไหมนะครับ
ครับรังไหม
โอ้ งามหอมเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพรนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นการฝึกนี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ห่อ เพิ่นห่องามให้นะครับ ดึงตึงๆก่อนนะครับเนาะ โอ้ นี่เพิ่นมีเครื่องบล็อกซีลนะครับ นี่ครับ อันนี้ถุงมันก็สิเป็นบล็อกจั่งซี้นะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจนี่ติดต่อได้จั่งใดครับ สนใจสมมุติว่าสนใจสบู่ สนใจสมุนเออ
สบู่สบู่รังไหมสบู่
เออเออ
บัวบกครับหรือสิมีครีมกันแดด
เออ ครีมกันแดดก็มีนะครับอ๋อ
ครับ มียาสระผมกับ
เออ
บริษัทนวลจันทร์เนเชอรัล
นวลจันทร์อ๋อเฟซ
อยู่บ้านหนองหัวหมูตำบลสากำแพงใหญ่
อ๋อ อ๋อครับ
ครับเป็นเป็นโรงงานผลิต
อืม อ๋อ ผู้ใดมีโอกาสก็เข้าไป
แต่เป็นโรง
ไปเบิ่งหรือว่าสอบถามได้นะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ครับ ครับ ครับอยู่ห้างสิมีผลิตภัณฑ์เป็นรวมยี่สิบโต
หลายอะ อ๋อ โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ครับ มี มีหยังแหน่ครับ มี มีหลายอันนะครับเนี่ย
อันนี้มีสบู่นี่ครับยาสระผม
มีสบู่ ยา ยาสระผม โอ้
อันนี้ก็เฮ็ดจากสมุนไพรนี่ครับบ่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
มะกรูดทองพันชั่ง
ครับ ครับ ทองพันช้างนี่คือหยังครับ
เป็นพืชสมุนไพรครับพืช
บ่เคย อ๋อ บ่เคยได้ยินเออ
พวกพวกที่มีฤทธิ์
อืม
ฆ่าเชื้อรานะทองพันชั่งนี่มันมีมีมีฤทธิ์คือ
ครับ ครับ ครับผม
ฆ่าเชื้อรา
ครับผม
ใบมะกรูดหยังหมู่นี้มีแต่สมุนไพรเรา
โอ้หอมๆ
มาเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดให้ชะลอชะลอหงอก
เออ เออ
ผมหกสิบหกปี
เออ ยังเซ็ตผมหล่อแบบแบบ
อ่ายังบ่บ่เคยย้อมผมเลยตั้งแต่เกิด
เออ ยังเซ็ตแบบ เซ็ตแล้วขึ้นหล่อคือจั่งผู้บ่าวเลยนะครับ <chuckles>
มันสิชะลอหงอกครับสมุนไพรมันสิดีตรงที่มันสิบ่
นี่ เออ เออ เออ
มันบ่เป็นสารเคมีเนาะเฮ็ดให้ผิวหนังเรา
เออ ครับผม
ผิวผิวผิวหัวเฮาผิวศีรษะเรามันสิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รักษานะครับรักษาเส้นผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น
ตัวนี้ก็สิเป็นกันแดด
กันแดดเป็นครีมบ่ครับครีม
ครับเป็นครีมกันแดดสมุนไพรนะครับเฮ็ดจาก
หน้า ค่ะ ค่ะ
มะหาด
ค่ะมะหาด
นะครับไฮยา
ลู ลูกบักหาด บักลู
บักหาดบ้านเฮานี่ล่ะ
อ๋อ บักหาด บักหาดเนาะ
แต่ว่าเขาสกัดเอาส่วนสำคัญมันสกัดเอา
ค่ะ ค่ะ
แก่นมะหาดนะครับมาเป็นโต
แก่นมะหาด แก่นนี่คือเนื้อ เนื้อแข็งมันแม่นบ่ครับ
ครับแก่นไม้
อา แก่นไม้
เฮาก็มาสกัดเอาเอาสารที่อยู่ในในในแก่นมัน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มาผสมกับตัวนี้แล้วก็มีไฮยา
ครับอ๋อ อ๋อ
ครับเป็นสมุนไพรคือกันนะมาใส่ในตัวนี้ครับ
โอ้สุดยอดเลย นี่หลายอย่างที่ผู้ใดสนใจ
เป็นสมุนไพรแล้วก็มีเซรั่ม
เซรั่มทาหน้าบ่ครับ
ครับเซรั่มทาหน้าเฮ็ดให้ผิวเต่งตึงนะครับชะลอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้ส่ำว่าเพิ่น
ชะลอชะลอแก่
ว่าพ้อเพิ่นออราดีเด้อครับเด้อ ยิ้มงาม <chuckles>
ตัวนี้เฮ็ดจากสมุนไพรคือกันนะครับ
ค่ะ นี่สุดยอดครับเนี่ย
ครับ แล้วก็อันนี้นะครับได้
อืม
ได้ห้าดาวนะครับ
ห้าดาวอ๋อ
นี่ มะไอ้
มหาดอัลฟา
มหาดอัลฟาไอไฮยา
อา ค่ะ
เซรั่มนะครับอันนี้ได้ห้าดาว
ครับ ครับ
แล้วผ่าน
ค่ะ
ไอ้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ค่ะ
เพิ่นรับรองได้ Smart นะครับ
ค่ะ
Smart Product
ครับผม ครับ
ครับอันนี้
สุด สุดยอดเลยครับแม่น
แล้วก็เอาไปวิจัยอย่างเรียบร้อยนะครับ ได้ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
มี อย.
ครับผม ครับ
ทุกตัวมี อย.
ครับ
ครับ
โอเค อันนี้ก็เป็น
ผ่านการ
ค่ะ
ตรวจสอบของ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแค่บางส่วนนะครับเนาะ อ่าที่จริงมีผลิตภัณฑ์หลายเทิงสบู่
ครับอันนี้เป็นสมุนไพร
เทิงหยัง เทิงสเปรย์ เทิงหยังก็หลายเนาะผู้ใดสนใจก็
ครับอันนี้สเปรย์
อ่ามาสอบถามครับ
อันนี้สเปรย์พ่นแก้ปวดหลังปวดเอวนะครับคลายเส้น
อ๋อ อัน อัน อันนี้ส่วนผสมจากหยังครับ
จากเถาวัลย์เปรียงเถาเอ็นอ่อน
อ๋อ
มีแต่สมุนไพรเก้าอย่างที่เพิ่นเอาใส่ในตัวนี้นะครับไผ่
อ๋อ เดี๋ยว ๆ โอเคครับ
ขมิ้นไพล
เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสเปรย์ สนใจอันนี้เป็นพิเศษ โอเคครับ อา